ดีจ้า สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ยาย โอ้ย ยายเลย
ใจเย็นๆ ครับ เดี๋ยวไปถ่าย
มาไกลแล้วมาไกลบ่พอ เดี๋ยวละย่างมาไกลอีก
นี่หมู่ลูกหลานยังว่า โอ้ย หลาน
มาหลาย
อยากมาเบิ่งพะนะ
เออ
อยากมาเห็นหน้า เบิ่งแต่โทรศัพท์
จ้า
คิดฮอดหลาย
ไม่เอา ไม่เล่น ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อยู่สุรินทร์
โอ้ย
มาถ่ายรูปนำจะคันนะล่ะ
อันอีหลาจับแอวให้แม่นะลูก หาแม่เศร้าปวด
เออ
โอ้ย จับแอวให้แม่นะลูกหลา จ้า
ฮะ อ๋อ ป้าทำอย่างนี้เหรอ
คนเบิ่ง
ฮะ ป้าเพิ่นหยอกลูกเหรอ ป้าเพิ่นหยอกเหรอ
เอากล้องแม่ไปถ่ายนี่นี่
โอ้ เอากล้องมาพร้อม
เอากล้องมาพร้อม
แม่เมียหลายย่างมาหา ผู้ใดก็ว่าเจ้าสิไปหยังแม่ใหญ่ กูสิไปหาลูกสาวกู ว่าสนอก เอาอัน
เขาดีเลย มันถึงวันเสาร์
ลูกหลาน
ไม่นี่ มันเป็นตอ
อันใช้อัน
หมอนอิง
หมอนอิงเนี่ย หมอนอิง เอาลูกหลาน
หมอนอิงใส่เสื้อสีม่วง
เบิ่งน้องแน่เด้อลูกเด้อ เบิ่งน้องดีๆ เด้อ
หมอนอิง
อัน
ฮะ หมอนอิงเขาแมวทองอยู่จ้ะ
ถ้ามึงคือเสียงดีแท้ลูก ถ้ามึงคือดังดีแท้
เสียงเขาแหม
อีหล่า
เขาว่า อุ๊ย จะว่าพากันติดตามอีหยังบ่น่ะ
ว้าย แม่ไปถ่ายมาแม่แอน มาจับน้องแม่
จมูก
มาจับน้องแม่ ให้มันเละผ่านอีหยังอีหยังไปในลูกเร็ว โอ้ย หล่าได้หยังล่ะลูก
ยิ้มหวาน อลิส อลิส
อลิส
จ้ายายเหรอลูก อลิสจ้ายายเลย
โอ้ย จ้า รักษาอีหล่าเอ้ย ไปไสก็ปลอดภัย ให้โชคให้หมานนะลูกเด้อ อันนั้นแม่บีตินั่น
โอ้ เพิ่นยังแนมเห็นอยู่เด้นี่
ลูกสองคนปัน
ฮู้จักสุคนเอาโลด
เฮ้ย อันนี้ก็คือกัน พ่อใหญ่นนท์ พ่อใหญ่หยุด เบิ่งเมิด แม่เบิ่งตั้งแต่อีหล่ามาสมัครใหม่ๆ พุ้นแม่ลูก มันเด้งขึ้นแหม เห็นเลยแหม
มันก็เบิ่งแตะปุ่น
พูดน้อยๆ อันนี้ก็พูดน้อยๆ เอาล่ะ มาถ่าย
อันนี้แฮงน้อย อันนี้ควรสิว่าอยู่ที่แฮงน้อย
อันนี้แฮงน้อยค่ะ
นี่
นี่เอาให้น้องดีๆ
อันนี้ถ่ายรูปกับคุณยายหน่อย
อลิสยิ้ม ยิ้ม ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานใส่กล้องเลย
ยิ้มหวาน
เก่งมาก
มาถ่ายกับแม่แน่ลูกหลานจะค่ำ โอ้ย
เบิดแล้วดาวเทียมกูบ่นี่ คอหักแล้วดาวเทียมกู
หนึ่งสองสาม
แล้วแม่ยืนเลยค่ะแม่
หน่อย
บ่แม่บ่ยืนหรอกลูกแม่สินั่งใกล้ๆหนูนี่ล่ะ
แม่หน่อยบ่มา
แม่ก่อน บ่เตรียมงานขึ้นบ้านใหม่ถามข่อยนี่
ถามข่อยหนีเพิ่นน่ะโอ้ย
โอ้แสดงว่าเราเป็น FC
เราเป็น FC นี่เราติดตาม
แม่บุญเนาะ
เบิ่งอัน
บ้านนั้นนี่นั่นเบิ่งใหม่ๆเนาะร้องเพลงหอบฝันมาหลังหันไหมอันย้ายเจ้าเป็นหยังล่ะมาขึ้นนางไห้จะอึกจะอื่น
แม่นั่งโต๊ะก่อนก็ได้
บ่เป็นหยังหรอกลูก เบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งเลือโตนน้องเขาอันนั่นอันนี้ตามเฮ็ดบ่เป็น เออแม่เฮ็ดบ่เป็น อัน
อันนี้ว่าเป็น
จอบ มานี่
เบิ่งตานี่
หินเหล็กไฟก็มีเด้ยายว่าจะเนาะโอ้ยมันไกลแท้แม่ยาย
แม่นั่งเก้าอี้ค่ะ
โอ้ มานี่ไอ้เจ้าเป็นบ้าที่เจ้าต้องไปให้ว่าจะเนาะ ให้ จะอึกจะอื่น
สาว
โอ้ ขากับพ่อขาดอกลูกนั่งพากันอย่างว่า
เบิ่งมือมือเอาลูก
มือคืนนี่เล่นทั่วนั่นนี่ได้ขยายสังกะสี
กุย
เบิ่ง
คือทอดหลายอยากมาแม่ว่าถ้าแม่มาได้เดี๋ยวแม่ก็มาบ่ได้ แม่เลยอยากมาหา
ใช่หรอบ่ใช่ยายบ่
อย่าหายอย่าหายเด้ออย่าหาย
ให้
ให้
อันหอฝันบ้านหลังอ่านแม่ที่บ้าปีตัว
อืม
มันจักว่ามันเป็นหยังเปิดขึ้นแล้วมันแน่นนะเออ
เบิ่งยามใดก็ให้
บัดนี้อัน บัดนี้กันหัวได้
นั่งนี่ก็โอ้ยอีหลาจะมันดีจะมันเบิ่งน้องดีเบิ่งน้องดีๆเด้อลูกหลานเด้อ เออโอ้ย แม่ก็เรียกโดนอีหลาแม่ก็ทุกข์คือกันล่ะ อีหลาแม่บ่ได้รวยได้มีดอกลูก ก็ดีอีหลามา สร้างฝันให้พ่อให้แม่นี่ดีคัก บุญหลายพ่อแม่นี่แม่หน่อยก็พ่อเอก
วางเลขออกวางหันเนาะ สาธุเด้ออีหล่าบอกแม่ตัวตรงๆแม่แม่ปึกแม่โง่สนอง บัดนี้ ฝันว่าไปผันว่าสิเด้เมื่อจับผันหันหลังกลับมาบัดนี้ แม่ก็บอกคือพ่ออย่างนี้อายุ18
ไอ้คนไทยอันนั้นผู้นั้น
อะไรสิเป็นหยังบ่เลี้ยงเลขแม่ บ่เป็นหยังแน่เนาะ
บอกว่าต้องเป็นบ้าน
เอาว่าก็สร้างข่อยแถวบัดนี้ อายุ บัดนี้ก็รถตู้
อืม
บัดนี้แม่ก็ซื้อรถตู้อยู่แต่ว่าไปตัดเอาแต่4114บ่3663ก่อนบ่ตัดเอา
อื ม
เป็นน้ำมันฝันบ่ได้จับมืออีหล่าบ่สนองย่างไปใส่เสียขาวแล้วก็ย่างหันหลังกลับมาแม่
เอา
อธิษฐานเด้อธิษฐานว่าให้แม่
จ้า
ตัวตรงๆแม่
จ้า
อันนี้สน
อลิสไปอุ้มน้องเหรอ น้องทำไมคอหักอย่างนั้นล่ะเอาจับคอน้อง
มือมีดมือมอดน่ะ มีเสียงนั่นถ้าเขามากกว่ายังเอิ้นใส่อาลีอาลี
เล่าหูเมิดป้าดโหจังอาจารย์มอน
จักเมิดต้น
หูอยู่
แม่กิน
แต่ว่าบ่ฮู้ว่า
พ่ออาทิตะ
พอเพิ่น
กินกล้วยจ้อยจุ
พอเพิ่นบ่ค่อยได้
โอ้ยผู้เมิดบาดนี้ มือคืนนี่ก็พ่อเอกเฮ็ด
ทีมงานเนี่ยสายาเพิ่นทีมงานเนี่ย
ทีมงานนั่นซอยจุ
อ๋อเพิ่นมีสายาอยู่บ่
แม่จำบ่ได้70ก็ได้สิ70ก็ได้ เออ อันนี้ก็สวยตัวนี่ได้เมียสวยตัวอัน นุ่นบ่พอว่า พอนุ่น
ไปใส่เรา
เราอยู่น้ำบอดอยู่ ขวาหน่อยจ้ะ
พ่อเนาะ
เพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์
จะมันดีใจหลายจะมัน
ได้มาเห็นแล้ว
บุญวาสนา
มันบ่ได้มาเห็นจักเทียอยากมา
ตำรวจถามอยู่หันมาโอ้ยฝากรถให้เด้อลูกว่าจะดอก อันไม่เป็นไรค่ะแม่พวกผมก็มาเปลี่ยนไม่ถูกผู้ไหนล่ะลูกพักนั่งเรื่องปะนะ อันแม่มาเบิ่งไผมาเบิ่งน้องอุ๋งอิงว่าจะดอก
มาจังได๋
บัดนี้แม่อยู่ไสเหล่าโยมพ่อบ้านกวดพุ่นแล้วติดชายแดนเขมรพุ่นจะดอก20 กิโลลงไปเขมร
ปวดแถว
พากันมา
อยากมา
อันนี้ก็ว่า
ก็เลยให้ไม่ง่ายไปซะไม่ง่าย
มันก็ดีตรงวันเสาร์หลานก็ได้ไปสอนโรงเรียน ก็เลย บัดนี้ก็พอดีล่ะ หายเด้อลูกหลาน พาแม่ไป ตา
ไปลอกตามาจ้ะ
เสียเปลี่ยนกระจกตัวลูก
เปลี่ยนกระจก
เปลี่ยนกระจกแล้วบัดนี้ก็ผ่าต่อหินพร้อม
อืม
ไปรักษามาจาก
ยังว่าอยากมาหาที่หลัง
ก็เลยพอดีอยากมาขอพรนำอีหลาให้แม่
พ่อ
หายให้แม่ดี
ให้ได้ มีอยากมีกินในหลาเอ้ยแม่ก็ กันคือว่าเฒ่าตาย
อันหัวกับหัวนั่นได้นั่งหัวอยู่จังซี่น่ะเบิ่งกิน
เทิงไห้เทิงหัวนั่นล่ะ
ให้ก็ให้น้ำหัวก็หัวน้ำ
แม่น เออ
อันตอนเพิ่นไปร้องอันอยู่บ้านน้องฮี่ใหม่ๆแหม่ ไห้แม่ก็หายนะว่าซั่น ตอนเพิ่นมาสมัครกับพ่อเอกกับแม่อันหน่อยนั่นก็เบิ่งมันเด้งขึ้นมาเนี่ยเบิ่งเลยตะกี้เบิ่งแอนอรดีเนาะ บาดนี้ก็เบิ่งอุ๋งอิงมาเลยบาดนี้เบิ่งแต่อุ๋งอิง
เจ้าว่าแอนอยู่ไสกูว่าจักแอนออลดีใจ
แอนอรดีก็เบิ่ง
เออก็โทรศัพท์แม่มีแต่แนวเดียวเลย แล้วเจ๊ต่อไปไงกำไส้เราไปบ้านเราไปตายอยู่สวนยางแล้วแม่ก็บึง อันนี้
อันนี้ช่อนอะไร
หนาว
หนาว
หนาวบ่
เริ่มเย็นแล้ว เข้าวินหรือเปล่า
หนูหนาวบ่คะ หนาว
โอ้ยว่าเป็นแบบนี้
อุ้ยมองเป็น
โอเคค่ะพี่น้องค่ะคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
อันนี้ใครนี่
เมื่อใดก็เบิ่งไปหาอ้ายลงจากรถแม่
นี่อุ๋ง